ฝึกกายภาพต้องทำวันเว้นวัน หรือความถี่เท่าไหร่ดี คนไข้สโตรกควรจะต้องทำกายภาพทุกวัน ก็หลักการที่แนะนำควรทำกายภาพวันละ 2 ครั้งด้วยกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนไข้ติดเตียงอาจจะทำกายภาพอยู่ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อป้องกันปัญหาภาวะข้อติด ข้อตึง คนไข้กระดูกหักต้องได้รับการฟื้นฟูหลังผ่าตัด ก็ไม่แนะนำเหมือนกันสำหรับการทำทุกวันในช่วงแรก อาจจะมีความถี่ประมาณ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอ นอกจากความถี่แล้วเนี่ยต้องทำให้มีคุณภาพด้วยนะทำสักประมาณ 1 ชั่วโมง เราควรจะต้องเริ่มจากการออกกำลังกาย หรือยืดคลายกล้ามเนื้อ ใช้เวลากับตรงนี้ประมาณ 20-30 นาที ไปหลังจากนั้นเนี่ยฝึกในท่ากิจกรรม เหมาะสำหรับคนไข้ที่ต้องการการฟื้นฟู เราจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคนไข้สโตรกเราอาจจะใช้เวลาตรงนี้เยอะหน่อย 25 นาที 30 นาที ส่วนที่ 3 คือการพาคนไข้ไปทำกิจกรรมนั้นๆเลย คือการเดิน การนั่ง หรือว่าการวิ่งก็ตามแต่ คนไข้ติดเตียง อย่างน้อยพาปรับนั่งบนเตียง พาปรับนั่งข้างเตียง พานั่งเก้าอี้ หรือพานั่งรถเข็น